สวัสดีครับผมนิรันดร์ TMC นะครับผมวันนี้เราจะมา test run ตัว MB-01 แล้วก็ชุดโหลดปูน LDM ที่เมืองสองจังหวัดแพร่ของ แพร่รัตนะนะครับผมวันนี้มา run กันเลยนะฮะเดี๋ยว train คนใช้งานด้วยครับที่สวัสดีครับ ตอนนี้เราชื่ออะไรครับ ชื่อดำครับ ชื่อดำครับนี่ช่างดำนะครับเดี๋ยวเราจะ train งานให้กับช่างดำกันนะครับผมโอเคช่างดำครับ step แรกเลยฮะ อ่า step แรกก็ตรงนี้จะเป็นจอจอชั่งหินทรายนะครับผมดังนั้น ใน mix design สมมติว่าเราเดี๋ยวเรา test คิวแรกก่อนหินหนึ่งพันทรายเก้าร้อยส่วนจอหินทรายเนาะหินทรายกับเติมถ้าท่านตัวนั้นก็จะโชว์น้ำหนักพร้อมกับจอด้านนอก ถ้าหินทรายจะลำเลียงคือกดปุ่มนี่นะครับ start stop ตัวนี้นะ อันนี้ซันซันถังอันเนี้ยถังตัวเนี้ยก็คือ เวลากดเนี่ยกดซันตัวนี้นะ กดซัน มันจะเป็นถังซัน มอเตอร์ซันตัวถังหินทรายนะครับ แต่ถ้าตัวเนี้ยถ้าซันตัวเนี้ยจะซันถังปูนนะครับแบบ manual นะ ในส่วนของหน้าจอปูนก็จะมีปุ่ม manual เนาะ manual ก็คือชุดนี้ ถ้า auto ก็จะเป็นชุดนี้ครับสตาร์ทแล้วก็จะทำงานตามเงื่อนไขน้ำหนักที่เขาเลือกแต่ manual ก็ได้อย่างที่ว่า manual ชุดนี้ ดังนั้นเขาต้องหักลบหักลบจากน้ำหนักรวมตัวนี้เอา อย่างสองร้อยอ่ะมันก็จะเหลือเจ็ดร้อยแปดสิบสี่เอากับกดให้มันเหลือเจ็ดร้อยแปดสิบสี่เขาก็หยุดอันนี้คือ manual แต่เขาต้องซับซับสวิตช์มา manual เท่านั้นครับ นั่นนะครับ ทีนี้ถ้า auto เนี่ยมันจะทำงานตามสูตรนี้อยู่ละที่เขาว่าเขาก็กดเลือกเอา on on ตัวไหนมันก็จะเลือกสูตรนั่นนะครับ อันนี้ก็เลี้ยงหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกสูตร เขาก็ตั้งสูตรไว้ตัวนี้นะครับที่เขาว่า สูตรนี้ก็กดปุ่ม set up ได้เลยแล้วก็ตั้งสูตรแต่ละสูตรได้เลย enter เข้าไป อันนี้ก็ตั้งสูตรอันนี้หนึ่งนะครับถ้าจะเปลี่ยนแปลงค่าก็กดซ้ายขวา เลื่อนลักนะครับ แล้วก็บวกลบเป็นการเพิ่มค่าลดค่านะครับผม enter นะครับถ้า confirm ต่อไปมันก็จะเป็นสูตรสองก็ตั้งไปได้เรื่อยๆ ดังนั้นน้ำเนี่ยถ้ามาเติมรถโหมดนะครับเพิ่งปั๊บมาตี auto นะครับผมปั๊บมาตี auto วาล์วนั่นก็เพิ่งซับวาล์วบนขึ้นนะครับส่วนวาล์วล่างนะเพิ่งปิดไว้นะครับผมวาล์ววาล์วน้ำนะ แล้วน้ำมา auto ปุ๊บเลือกทำมือหนึ่งครับสำหรับหนึ่งคิวครับผมตั้งไว้ที่เลขเก้าครับถ้าน้ำเยอะก็ลดลดเป็นแปดเป็นเจ็ดก็ได้นะครับผมแต่ถ้าน้ำน้อยก็เพิ่มเป็นสิบเป็นสิบเอ็ดก็ได้นะครับกดตัวเลขที่เพิ่มลดได้นะ นี่นะครับ นะ ดังนั้นตอนนี้ตั้งหนึ่งคิวนะครับ จะ test mix หนึ่งคิวก่อนไป timer หนึ่งครับ auto ครับก็สตาร์ทเลยแล้วก็เติมรถโหมดเลยครับผมเดี๋ยวมันก็จะหยุดแบบอัตโนมัติเองครับ ส่วน timer สองนี่คือว่าถ้าเกิด timer หนึ่งมันเสถียรแล้วเป็นเลขอย่างก็คูณสองเข้าไปเลยนะครับ หรือว่าคูณสามก็ได้สำหรับปริมาณคิวนะครับ ถ้าอยากให้เป็นเติมน้ำสามคิวกับคูณสามไปเลยนะครับ เป็น timer สองโหมด auto เหมือนกัน แต่ถ้า manual เนี่ยเอาไว้ล้างรถกับเติมรถเอ่อเติมแท่งนะครับ ดังนั้นก็ซับวาล์วนะครับซับวาล์วบนปิดไว้แล้วก็เปิดวาล์วลุ่มนะครับเมื่อน้ำมันมาทางนี้นะ แล้วก็เป็น manual นะครับ แล้วก็สตาร์ทมันก็จะหยุดก็ต่อเมื่อ stop นะครับ มันจะบ่หยุด auto นะครับ ดังนั้นก็ต้องหยุดเองนะครับ เวลาปรับมาที่โหมด manual นะทำงาน โอเคนะครับ